ถ้าวันสงกรานต์ไม่ได้เล่นน้ำแล้วเราจะไปทำอะไร
เพื่อนราคานี้เป็นไงเพื่อนขอตรงๆเลย
ยอดเลยเพื่อน
คุณดูนะครับตอนนี้ผมก็อุ้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้น่าจะแบบถูกชะตาใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูนี่ครับโห ว่าขายซื้อขายซื้อแลมโบกินี่แล้วมึงว่าปะ
ถูกมากนะครับทุกคน
โอ้ตอนนี้เรามาอยู่อีกร้านนึงครับคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ร้านนี้ก็ถูกครับ
โดนถูกถูกครับ
ถูกอกถูกใจครับ ถูกถูกใจเจ้าของร้านครับ
อ๋อร้านนี้ผ่านไหมครับ
ผ่านอย.ครับ
ขายเปล่า
เยี่ยม ก็ได้ขึ้นรถตู้มาเนี่ย
เราขึ้นรถอะไร
แม่มารับ
แล้วไงต่อเพื่อนไหนรีวิวไก่ที่มึงไปซื้อมาหน่อยเพื่อน
กรอบๆแล้วครับพี่น้อง
เสียมาเท่าไหร่ครับไหนรีวิวหน่อยครับอันนี้เสีย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทได้อะไรบ้างเนี่ย
ได้หนังไก่แล้วก็น่องไก่หนึ่ง
น้องไก่หนึ่ง
พอเสร็จแล้ว
แล้วก็ โอ้โหเฮีย
นั้นเลย
กรอบฟันแตกเลย อะไรนะ
ซื้ออันนี้เดี๋ยวนี้ซื้ออันนี้แล้วก็
ไข่ข้นนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงไหนลองชิมเทสครับ อืม
มึงก็ยังปั่นเกมไม่หยุดนะครับ ตีหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ
จีจี้
การเพื่อนเป็นไงมาซื้อปาท่องโก๋ตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีเยอะคนนั้นก็ดีเหมือนกัน ไงเพื่อน รสชาติเป็นไง
ฮะ
รสชาติ
อร่อย
เรากินข้าวมันไก่กับกับนมชมพู่ ตอนนี้ละลายแล้วแล้วก็ ข้าวมันไก่มันแดกอะไรครับ
อืม
แดกอะไรครับ
แต่ข้าวมันไก่ครับ
โอเคนี่มา
แล้วน่องอร่อยดี กี่รอบแล้วมึงไอ้สัตว์ อะไร